บทที่ 3 ของแถม
วันที่ 12 มีนาคม 2568 3 วันผ่านไปของการใช้ชีวิตในห้องเช่าเล็กๆ ที่ไม่คุ้นเคย อากาศอับชื้นและเงียบเหงาปกคลุมไปทั่วห้องเธอ พินสลึมสลือตื่นขึ้นมา ดวงตายังหนักอึ้งจากการนอนหลับไม่สนิทตลอดคืน เธอพลิกตัวช้าๆ มองนาฬิกาโทรศัพท์ที่บอกเวลา 06:15 นาที เธอพ่นลมหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะยันตัวลุกขึ้นจากที่นอน พร้อมกวาดสายตามองรอบห้องที่ยังคงมืดสลัว มีเพียงแสงอ่อนจากหน้าต่างบานเล็กที่ลอดเข้ามาผ่านม่านบางๆ แต่ก่อนที่เธอจะลุกไปอาบน้ำ จู่ๆ กลิ่นแปลกๆ ก็ค่อยๆลอยมาจากทางเดินด้านนอก กลิ่นเหม็นตุ่ๆ เหมือนอะไรเน่าเสียเริ่มแรงขึ้น อบเอาประปนกับกลิ่นอับของตึกเก่า ราวกับมีเศษอาหารที่ถูกหมักหมมไว้หลายวัน หรือไม่ก็น้ำเสียจากท่อระบายน้ำรั่วซึม เธอขมวดคิ้ว สูดหายใจตื้นๆ ไม่อยากให้กลิ่นนั้นติดจมูกนาน ก่อนจะส่ายหัวและพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง อาจจะเป็นถุงขยะที่ใครลืมเอาไปทิ้ง หรือไม่ก็มีตัวอะไรตาย แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร พินรู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด กลิ่นบ้าอะไรกันนะ เธอพึมพำในใจก่อนเธอจะสบอารมณ์ทิ้งไป และถอดเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวไปอาบน้ำให้สดชื่นขึ้น พินเร่งรีบอาบน้ำหลังจากกลิ่นนั้นเริ่มโชยมาอย่างประหลาด และเตรียมตัวออกจากห้องเร็วกว่าทุกวัน ซึ่งมันอาจเพราะกลิ่นนั้น หรืออาจเพราะเธอไม่อยากติดอยู่กับความคิดเครียดๆในหัวตัวเองนานเกินไป อากาศเช้าด้านนอกยังเย็นสบาย ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเต็มที่ แต่ฟ้าก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีส้มจางๆ ขณะเธอเดินผ่านร้านขายของกินริมทาง พอเดินมาถึงร้านไก่ย่างเจ้าประจำ กลิ่นของควันหอมลอยมาพร้อมกับเสียงฉ่าของหนังไก่ที่ถูกย่างบนเตาถ่าน เสียงพัดของพ่อค้าที่คอยโบกควันให้เตาถ่านติดไฟแรงขึ้น อ้าว น้อง รีบไปทำงานแต่เช้าเลยนะวันนี้ เสียงของพ่อค้าทำให้เธอเงยหน้าขึ้น ยิ้มบางๆให้เขา ค่ะ มื้อนี้กินไก่ก่อนไหม เดี๋ยวพี่แถมให้ พินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ซื้อไก่2ไม้ข้าวเหนียว1ห่อเป็นมื้อเช้า ท้องของเธอเริ่มร้องโครกครากจากความหิว เพราะตลอด3วันที่ผ่านมา เธอเอาแต่กินมาม่าและไข่ต้มเป็นมื้อเย็น อ่ะนี่ ครับพี่แถมให้ไม้หนึ่ง คนสวยกินเยอะๆ จะได้มีแรงทำงาน พ่อค้ายิ้มพลาง ยื่นไก่ไม้พิเศษให้ พินรับมาแล้วยกมือไหว้ขอบคุณ ก่อนจะเดินไปขึ้นรถเมล์ อารมณ์ของเธอดีขึ้นเล็กน้อย
ณ บริษัท MJ Team ที่ทำงานของเธอในวันนี้ ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ เสียงพนักงานพูดคุยกันเป็นระยะระยะ กลิ่นกาแฟสดลอยมาแตะจมูก ตั้งแต่เธอเดินเข้ามา พิน วันนี้ไม่ต้องออกไปกินข้าวข้างนอกนะ มีเลี้ยงข้าวกลางวันฟรี เสียงของนาเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่ดังขึ้นจากข้างหลัง พินหันไปมองอย่างสงสัย ทำไมล่ะคะ วันเกิดพนักงานแผนกอื่นน่ะ เขาซื้ออาหารมาแบ่งกัน ฟรีเลย เธอยิ้มออกมาอย่างโล่งอก แม้จะยังไม่ได้รับเงินเดือนแรก แต่การได้ประหยัดค่าข้าวกลางวันก็ถือเป็นโชคดี แต่ไม่นาน นาก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่ทำให้เธอหนักใจ พิน พี่ว่าจะชวนเล่นแชร์หน่อย สนใจไหม แชร์ ใช่ แชร์เงินสดรายเดือน เดือนละ2,000ไว้หมุนเงินตอนเงินเดือนออก วิธีเล่นก็ไม่มีอะไรมาก พินก็แค่ลงชื่อไว้ เดี๋ยวพี่ช่วยจัดคิวให้ พินเม้มปาก เธอพอจะรู้ว่าการเล่นแชร์ต้องจ่ายเงินเป็นรายเดือน และเธอยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะไหวไหม หนูขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ แต่ใบหน้าของนากลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงใจ พร้อมเสียงโน้มน้าวที่หนักแน่นขึ้น ไม่ต้องคิดมากหรอก ถือว่าเป็นการออมเงิน พี่รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนจ้า สุดท้าย เธอก็ต้องยอมพยักหน้ารับปากอย่างเสียไม่ได้ ทำไมนะ พินทำไม แกถึงเลิกนิสัยปฏิเสธใครไม่เป็นแบบนี้ให้ได้สักที พินต่อว่าตนเองในใจ